หลานก็ไม่คุยด้วย
อะไรนะ
เข้านอน
เนี่ย กินเหล้าอยู่คนเดียวเนี่ย
เข้านอนก็ไม่คุยด้วยจะให้จะไม่ให้เหงาไง กอดก็ไม่กอดสะบัด
โอ้ ไม่มีสักวันที่ไม่ได้เมา
เนาะ
กินเหล้าคนเดียว
เอากินเหล้าคนเดียวก็มีความ
ไม่มีใครมาก็กินเหล้าคนเดียวมีคนมาก็กินเหล้า
แล้วจะเอายังไง
กินเหล้าทุกวันไง
แล้วเจ้าไง
แล้วจะเอายังไง
อะไร
ชอบไหมล่ะชอบหรือไม่ชอบ
เรื่องคือเรื่องนี้จะเอายังไง
อะไรก็ได้
คือเราต้องเคลียร์แล้วแหละเอาถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ พูดเฉยๆ
ไม่ใช่กิน
แล้วจะพูดเพื่อ
ก็อยากพูดไง
ย่าจะเสียกำลังใจในการดื่มนะเว้ย <laughs>
โอ้
จะเอายังไง
ไปช่วยย่าถอนหญ้าไหมล่ะ
เออย่าได้ตัดสินใจถูก
ไปช่วยย่าซ่อมข้าวเหมือนป้าพันธุ์ไหมล่ะป้าพันธุ์
อืมเออเออแล้วแต่เลยจะกินเหล้าก็กินไปเลย
<laughs>
ผลที่สุดก็ให้ไปถอนหญ้ากันหนีเปิดตูดลิฟ
เออ
ไปถอนคอเดียวจบ
จะกินเหล้าก็กินเลยกินเลยกินเลย
เนี่ย
จะกินก็กินเลย
คือความสุขไงคือความสุขของย่าไง
ไม่ห้ามละ อืมโอเค ขอแค่ไม่ได้ช่วยก็พอ
นี่ไง นอน นี่ไง
โอ้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยจะบอกไปแล้วอ่ะ พอเยหลอดอยากกินพอเยหลอดเนี่ยมาดูก็พูดเนี่ยเดี๋ยวนะอ่ากุ้งก่อน
เป็นไงล่ะ
ยังไงล่ะ ก็พูดเดี๋ยวรอดดีไหมล่ะ
ไหนไหนไหนข้าวโพดอยู่ไหน
นนเขาพ่อย่าดีไหม
อีกเลย
นนเขาย่าดีไหม
เออแล้วแต่แล้วแต่
นนเขาย่าดีไหมพูด
ย่าจะกินย่าก็กินเลยอย่าเอานมไปถอนยาวก่อน
ทำไมล่ะ มันก็เป็นนาอนนท์นะทำไมนนท์ไม่อยากช่วยย่าล่ะ
เนี่ยนานนท์นั่นเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
นานนท์นั่นเนี่ย
ไม่ได้
ทำไม
เรามีงานอยู่
งานอะไร
งานทุกอย่างอะ
ดีใจกินเหล้าสก๊กนะ
อ๋องานอะไร
วันนี้นนยังได้ต้องกวาดบ้าน
อันนั้นเมื่อวาน
ไม่วันนี้เราก็ต้องกวาดป้าตาบอกนนอะ
เออ วันนี้ไปกวาดห้องตัวเองห้องปู่ออกไปโอเคไหม
ห้องปู่ไม่ต้องกวาด
ห้องย่า ห้องย่า กวาดจากห้องย่ามาแล้วก็มาห้องปู่แล้วก็กวาดออก
กวาดห้องยาพรุ่งนี้
เฮ้ยกวาดมาเลยกวาดทีเดียวพร้อมกัน
อ่ะกรุ๊ปนึงก่อนนน ดีใจก็พ่นดีกินเหล้าแก้แก้กุ้มสักกุ้มก่อน
เอาไปให้พี่จุกพี่แกะสักกง <laughs>
ไปจุกไปแก่พวกนี้น้ำแดงมานนซื้อน้ำแดงให้จุกไปแก่นะ
เออ
วันนี้ไม่ได้มา เหล้าตัวนี้อร่อยว่ะ
นั่นน่ะ
หลอดมานานนะ